นะก่อนก็เอาขอ เอส เอ็ม เอส ก่อนโอภาปราศัยก่อน คุณ Benjiea Arayaa Benjiea Arayaa น่าจะยืนยัน น่าจะยืนยัน ไม่เกี่ยวสองฟากดีกว่า นะ อยู่เป็นกลางนะเขาว่างั้นนะ น่าจะ ไม่เกี่ยว อยู่สองฟาก ไม่เกี่ยวสองฟากไม่เกี่ยวสองฟากเนี่ยน่าจะยืนยันไม่เกี่ยวสองฟากเนี่ยดีกว่า ฟากหนึ่งก็อิสลามพรึบ จะกินทั้งประเทศอยู่แล้วยังไม่รู้ตัวอีกว่างั้นเลยนะ แต่อีกฝ่ายก็ไม่เบา นะมีอีกฝ่ายไม่เบาไม่ออกชื่อว่าฝ่ายไหน แต่อีกฝ่ายก็ไม่เบาไม่ไหว รับไม่ได้เลยนะ ไม่ยุ่งฟากไหนเถอะค่ะ นะก็มาขอร้องไม่ยุ่งฟากไหนเถอะค่ะ ตอบ เราไม่ยุ่งฟากไหนอยู่แล้ว ตามที่คุณต้องการ เราไม่ยุ่งฟากไหนอยู่แล้วตามที่คุณต้องการ เอาละที่คุณพูดนี่คุณบอกว่าฝ่ายหนึ่งนะคือคุณออกชื่อมาคือฝ่ายอิสลาม และคุณก็เชื่อว่าฝ่ายอิสลามเนี่ยจะกินประเทศอยู่แล้ว และอีกฝ่ายหนึ่งคุณก็ไม่ได้ออกชื่อแล้วก็ไม่ได้กล่าวถึงให้มันลึกให้มันชัดขึ้นมาคลุมคลุมเครืออยู่ว่า อีกฝ่ายหนึ่ง ไม่ไหวรับไม่ได้เหมือนกัน นะ อ่า ตามที่มันเกิดอยู่ขณะนี้ที่บอกอีกฝ่ายหนึ่งที่ว่าไม่ไหวรับไม่ได้เนี่ย มันคืออะไร เราก็ดูตาม สถานการณ์ปัจจุบันสถานภาพปัจจุบัน status quo ที่มันเป็นอยู่ขณะนี้ก็คือพวกที่เย้ยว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 นี่ใช่ไหม ปฏิกิริยาที่เกิดอยู่ขณะชัดๆอยู่ในพวกฝ่ายไหนล่ะ ก็ฝ่ายพวกจะปลดแอกพวก กำลังไป ปลุกเร้าเอาเด็กเอานักเรียนเอาเด็กคือเอาเอาเด็กๆอ่ะ ก็มี คนหัวงอกไม่เท่าไหร่หรอก นะคนหัวงอกไม่เท่าไหร่ที่ก็งมงมงายไปให้เด็ก จูงจมูกอยู่นิดหน่อยเท่านั้นเองแต่ก็เป็นเรื่องของเด็ก เด็กนี่คือผู้ที่ยังไม่เดียงสา ในภาษา ที่พวกเราสากลคนไทยก็พอฟังรู้ลึกๆก็เข้าใจว่าไม่เดียงสา คืออะไร ไม่เดียงสามาจากศัพท์คำว่าติงสาไม่ติงสานี่แหละ ติงสะติงสานี่หมายความว่าสามสิบสาม ภาษาบาลี สามสิบสาม คือเขายังไม่เกิด สภาพที่มันเป็นความเจริญด้วยวัยวุฒิหรือด้วยอะไรเลยมาเนี่ยมันยังเด็กๆยังไม่เดียงสายังไม่ ยังไม่มีอะไรครบครัน ยังไม่ครบอาการสามสิบสองและโดยเฉพาะยังไม่เกิดอาการที่สามสิบสาม อาการที่สามสิบสามนี่คืออาการโลกุตระ นะอาการโลกุตระ นี่มันสูงสุดเลย เพราะแม้แต่แค่ครบสามสิบสองติงสาแปลว่าสามสิบ สามสิบสาม ทวติงสานี่แปลว่าสามสิบสอง สามสิบสองก็ยังไม่ครบเพราะฉะนั้นอย่าไปพูดเลยถึงติงสา นะเขายังไม่ไม่เลยยังไม่ ครบอะไรยังเด็กๆยังไม่ได้ กระติกกระตุกอะไรหรอก เพราะงั้นก็ให้เขาเล่นไปให้เขาทำไปเขาต้องทำเขาต้องศึกษา เขาต้องมี เลือดที่หัวออก ยางเลือดที่หัวออกแล้วเขาจึงจะรู้สึกว่าเจ็บ เหมือนคางคกหัวไม่ตกเลือดหัวไม่ตกยางไม่ออกไม่รู้ตัวไม่รู้สึกหรอก เป็นอย่างนั้นนะ และก็ไม่มีอะไรหรอกพวกผู้ใหญ่ไม่ไปทำอะไรเขาเขาจะตีกันเอง เลือดหัวตกเขาตีกันเองเหมือนกับ ฮ่องกงโมเดลเหมือนกับอะไรพวกนี้แหละซัดกันเองไม่ต้องกลัว เอาผ่านไปเรื่องนี้ไม่ขอวิจัยยาวนะสรุปอีกทีหนึ่งว่ามันเป็นเรื่อง ละครของโลก เป็นเรื่องละครของโลกย่อมมีละครให้เราดู ดูละครแล้วมาย้อนดูตัวแล้วก็เลือกเฟ้น เอาสิ่งที่เป็นประโยชน์ ตามหลักเกณฑ์ที่อาตมาให้ไว้ดูหนังดูละครก็มีเนือง อะไร เกิดอริยญาณทำให้เกิดปัญญาญาณที่ดูหนังละครเนี่ย สองทำการปฏิบัติคุณก็ต้อง สำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมมโน ให้ได้ในขณะที่มีสัมผัสเป็นปัจจัยนี้มีละครนะ แต่มันก็จำลองจำลองเรื่องราวที่มันทั้งอดีต นะทั้งอนาคตทั้งความฟุ้งซ่านอะไรเอามาปรุงมาปนปนสังขารปรุงแต่งขึ้นมาเป็นเรื่อง ว่ามันจะเป็นอย่างนี้ไปนะมันจะเป็นอย่างนี้นะใครคนนี้ก็คิดในแง่นี้คนนี้ก็เอาแง่นี้มาปรุงมาปน ละครละเมงอะไรเรื่องอะไรก็มีอยู่สามรสเอามาปรุงแต่งรสกันคือรสราคะรสโทสะรสโมหะสามรสนี่เท่านั้นแหละละครกี่เรื่องกี่เรื่องก็สามรสนี่มาปรุงแต่งกันอันนั้นมากอันนี้น้อยอันนี้น้อยอันนี้มาก ตามแต่จะปรุงกันไปอยู่ในนั้นเนี่ย เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่อย่างนั้นน่ะสลับสับสนอยู่อย่างนั้นน่ะเพราะฉะนั้นผู้ที่รู้ชัดเจนถึงเรื่องของสิ่งปรุงแต่งเหล่านี้แล้วก็รู้จุดยืนที่ชัดเจนในวันนี้จะลงไปลึกๆในถึงเรื่องจุดยืนหลายหลายอย่าง นะเดี๋ยวติดตามฟัง